สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหน่อยอีกแล้วนะคะ ในช่อง FreesmilebyYingNoi นะคะ วันนี้หน่อยจะชวนทุกคนมาทำไก่อบน้ำแดงพร้อมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ จิ้มแบบอร่อยอร่อยเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ แล้วเรามาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาเตรียมตำพริกไทยกันนะคะ พริกไทยเม็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะตำพอบุบๆกันเลยนะคะ แต่ว่าอย่าตกใจว่าทำไมหน่อยของเยอะขนาดนี้ เพราะหน่อยจะไปเลี้ยงเพลพระนะคะ เมื่อตำบุบๆเสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมแล้วก็รากผักชีนะคะ ตำแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องตำจนแหลกจนละเอียดเลยนะคะ ทุกๆคน เมื่อตำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องทั้งหมดที่เราตำนะคะ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะพอใส่ไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกๆคน นี่นี่นี่ และเราก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยน้ำกะทินะคะ ทุกๆคน และก็ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ให้ความหวานด้วยน้ำผึ้งแท้นะคะ หน่อยจะใช้น้ำผึ้งนะคะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลกันเลยค่ะ ตามด้วยชูรสค่ะ แล้วก็สีนะคะ ไก่น้ำแดงจะต้องเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้สีแดงเอาแค่ปลายช้อนนะคะ สามครั้งนะคะ ถ้าเราใส่มากมันจะเป็นสีแดงที่มากเลย ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่คนแบบนี้ให้เนียนเลยนะคะ เป็นสีออกแนวชมพูชมพูแดงๆนะคะ แต่เราก็เตรียมใส่ไก่ได้เลยนะคะ ไก่นี่เราสามารถเอาชิ้นใหญ่ได้ชิ้นเล็กได้นะคะ แต่หน่อยจะใช้ชิ้นใหญ่นะคะ นี่แบบนี้เลยบางคนก็อาจจะใช้มือนะคะ เพื่อความถนัดนะคะ นี่ และเราก็ต้องนำไก่ใส่ภาชนะหรือใส่ถุงนะคะ ส่วนหน่อยเองหน่อยจะถนัดในเรื่องของการใส่ถุงมากกว่า เพราะว่ามันประหยัดพื้นที่ด้วยนะคะ ในการจัดเก็บในตู้เย็นนะคะ เราจะใส่ถุงแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำไปด้วยนะคะ แล้วเราก็มัดปากถุงนะคะ เราจะเก็บไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืนนะคะ เพื่อให้เครื่องทั้งหมดเข้าไปซึมไปในเนื้อไก่นะคะ ทุกๆคน และเมื่อผ่านพ้นไปหนึ่งคืน เราก็สามารถที่จะเอาไก่มาอบในหม้ออบแบบนี้นะคะ นี่หน่อยจะใส่สามชิ้นนะคะ หน่อยจะใช้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ทุกคนก็จะได้สามชิ้นเรียงแบบนี้เลยนะคะ และหน่อยก็จะตั้งไฟ ยี่สิบ นาทีแรก หน่อยจะตั้งไฟอยู่ที่ สองร้อย องศานะคะ และต่อไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ หน่อยจะลดไฟไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ ทุกๆคน แล้วเมื่อครบเวลา สิบห้า นาที หน่อยจะกลับไก่กลับด้านนะคะ ย่างต่อไปอบต่อไปอีก สิบห้า นาทีนะคะ การตั้งเวลากำหนดไก่ให้สุกนะคะ ทุกคนจะขึ้นอยู่ที่เนื้อไก่ชิ้นไก่ขนาดของไก่นะคะ เราสามารถปรับขนาดลดขนาดไฟได้เลยนะคะ เพื่อให้ไก่สุกนะคะ นี่ไก่ของหน่อยก็จะสุกในลักษณะนี้เลยนะคะ และเราก็จะต้องมาเตรียมผักแกล้มนะคะ คือกินแอมกันน่ะ ก็จะอร่อยเลยนะคะนี่และต้องทานคู่กับข้าวเหนียวด้วยนะ มันจะอุ่นอย่างนี้เลยนะคะ ข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆนะคะ แล้วก็ผักซอยแบบนี้เหมือนผักสลัดเลยนะคะ ไม่ต่างอะไรเลยกับสลัดนะคะ ผักหน่อยพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วนะคะ หน่อยจะใช้ปลาร้าที่หน่อยทำเองนะคะ ในคลิปคราวก่อนสามารถไปดูได้นะคะ เราใช้น้ำปลาร้าปรุงสุกนะคะ แปดทัพพีนะคะ ทุกๆคนใส่ลงไปเลยนะคะ และเราก็ต้องใส่น้ำปลานะคะ เจ็ดทัพพีค่ะ ทุกๆคน และตามด้วยน้ำตำยั่วนะคะ มีส่วนผสมแล้วนะคะ ในคลิปอีก สิบห้า ทัพพีนะคะ พริกป่น สามสิบ ช้อนชา เผ็ดแซ่บนัวค่ะ ทุกๆคน แล้วก็ใส่ชูรสผงนัวนะคะ อีก ห้า ช้อนชา หากใครไม่ชอบไม่ต้องใส่เลยค่ะ และตามด้วยน้ำมะนาวอีก เจ็ด ทัพพีค่ะ ที่สำคัญคือข้าวคั่วนะคะ ข้าวคั่วนี่จะหอมเชียวละ ใส่ไป สามสิบ ช้อนชานะคะ เพิ่มความหอมแบบอร่อยอะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ใส่ข้าวคั่วแล้วเราก็คนแบบนี้เลยค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่แบบเฮ้ยลงตัวอร่อยอะ อร่อยมากๆเลย สุดท้ายท้ายสุด เราก็มาใส่หัวหอมซอยนะคะ แล้วก็กระเทียมซอย แล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะ โรยเข้าไปเลยค่ะ เพิ่มความหอม แล้วก็รสชาติอร่อย แล้วก็มีประโยชน์นะคะ นี่ ขอบอกเลยน้ำจิ้มสูตรเนี้ยแซ่บจริงๆค่ะ ทุกๆคน ผักหน่อยพร้อมแล้ว รอไก่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นไก่มาค่ะ จานนี้เป็นจานที่จะให้คุณพ่อของหน่อยก่อนนะคะ พระในบ้านก่อนนะคะ เพราะคุณพ่อไม่ได้ไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็แอบไปด้วยน้ำจิ้มแจ่วของหน่อยนะคะ เป็นไง น่าทานไหมคะทุกคน เมื่อทำเสร็จแล้ว หน่อยก็จะเสิร์ฟให้คุณพ่อ แล้วก็ให้คุณพ่อถวายก่อนนะคะ คุณพ่อในขาไม่ดีเลยไปไม่ได้นะคะ นี่เต็มรถเลยนะคะ หน่อยจะเตรียมไปเลี้ยงเพลพระค่ะ และแล้วก็ถึงวัดแล้วนะคะทุกคน
โสที
เดี๋ยวรับพรพระไปพร้อมกับหน่อยนะคะ
ภวันตุเต มังคลังรักขันตุสัพ
เมื่อถึงบ้านก็จะประมาณนี้เลยค่ะ หิวค่ะ หิวกลับมาปุ๊บต้องรีบทานเลยนะคะ ลองชิมน้ำจิ้มแจ่วของหน่อยนะคะ ทุกคนสามารถเอาไปลองทำทานดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ กินกับผักนี่ต้องกินแบบนี้เลยนะคะอุ๊ยอร่อยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปของหน่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวหน่อยคงจะต้องขอจบคลิปไปพร้อมกับการจิ้มน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน